ครับมื้อนี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ พาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา เป็นอันนี้อยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้มากินข้าวทุ่งครับ อากาศดีแฮงครับลมเย็นวือๆครับ อันนี้สระน้ำครับสระน้ำเลี้ยงปลา มีโซลาร์เซลล์ครับ ไว้ดูดน้ำบาดาลใส่สระน้ำบ่แล้งครับ น้ำมีหมดปี มื้อนี้มาหาพี่หาน้องมากินข้าวทุ่งครับ มื้อนี้ลมเย็นได้สองสามมื้อครับลมหนาว ข้างๆพุ่นเพิ่นกำลังตัดอ้อยครับ อันนี้ก็สิเป็นวัด เป็นวัดเป็นป่าช้าครับ มากินข้าวทุ่งครับเพื่อนๆ พามาเบิ่งคอกควายครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวเบิ่งควายครับ โอ้ควายเผือกครับงามฮ้าย ควายเผือกไว้พี่น้อง อื้อโตละจักหมื่นจักแสนเนาะเนี่ย เพิ่นเพิ่งออกลูกใหม่ครับ นี่ครับ ลูกเพิ่น ลูกออกมาก็เป็นควายเผือกอีก โอ้ยหมานฮ้ายเนาะ พุ่นตัวหนึ่ง ข้างๆนั่นตัดอ้อยครับ เพิ่นกำลังตัดอ้อย อันนี้ปลูกหญ้าไว้ให้ควายกินครับ นี่คือจังหวัดขอนแก่นครับ อันนั้นเป็นภูเขาครับ ภูเขาภูเม็ง นี่อยู่ ขอนแก่น ขอนแก่นครับ จังหวัดขอนแก่น อำเภอภูหนองเรือครับ นี่ครับมาเบิ่งอาหารอีสานบ้านเฮาครับ
แห้งหมดแล้ว
เอาผักมีออกแม่ผักเอาไว้ผักอะไรผัก
แมงมันนะ
อันนี้ไก่ผัดหมี่ อันนี้อยู่ใกล้ครับ ไก่ไก่ใต้น้ำบ้านเฮานะครับ
แมงมันสิมืด มันไปใส่นอน
มาครับเพื่อนๆครับ กินข้าวแซ่บๆนำกันครับ สะออนหน้าครับสะออนบรรยากาศหน้าบ้านเฮาครับเพื่อนๆ อากาศดีคักครับ รอบล้อมด้วยทุ่งไร่ทุ่งนา มีป่าอ้อยครับ อันนี้ต้นบักบกไงครับ ต้นมะกะบกบ้านเฮาครับ ประมาณสามคนโอบครับ ต้นบักบก ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อครับเพื่อนๆเด้อ ไปไสมาไสก็สิถ่ายคลิปลงคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ